โยเคเรสตอบชัด พร้อมวัดคมเลวาน เคน ฮาลันด์หรือยัง ไม่ต้องเสียเวลาให้ใครมาตัดเกรดให้เพราะวิกเตอร์โยเคเรสตอบนักข่าวอย่างมั่นใจ ว่านาทีนี้ประสิทธิภาพการจบสกอร์ของตัวเองไม่น้อยหน้าแฮร์รี่เคน โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ รวมถึงเออร์ลิงฮาลันด์ โยเคเรสตกเป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ภาษีของปืนใหญ่เหนือกว่ามาก โดยหัวหอกทีมชาติสวีเดน โปรไฟล์การถล่มประตูสูงทีเดียว พอลงเล่นให้สปอร์ติ้งลิสบอน 102 นัด ซัดถึง 97 ประตู ย้อนไปก่อนหน้านั้นเขาเคยค้าแข้งในลีกอังกฤษกับไบรตัน สวอนซี และโคเวนทรีซิตี้ แต่เป็นระดับแชมเปี้ยนชิพทั้งหมด ด้วยผลงาน 41 ประตูจาก 121 แมตช์ ซึ่งเป็นช่วงวัยรุ่นกำลังพัฒนาตัวเองให้เติบโตขึ้นมา ล่าสุดโยเคเรสในวัย 27 ปี เชื่อมั่นว่าตัวเองพร้อมมากสำหรับการย้ายกลับมาลีกผู้ดีอีกครั้ง เพื่อพิสูจน์ฝีเท้าในลีกสูงสุด โดยเลกีฟสื่อยักษ์ใหญ่แดนน้ำหอม ยิงคำถามใส่โยเคเรสให้ตัดเกรดว่าตัวเองเป็นศูนย์หน้าระดับไหน เทียบเคียงแฮร์รี่เคน โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ และเออร์ลิงฮาแลนด์แล้วหรือยัง มันยากมากที่จะให้ผมเป็นคนพูดว่าตัวเองอยู่อันดับไหน แต่เชื่อว่าเวลานี้ผมอยู่ในระดับเดียวกับพวกเขาแล้ว ผลงานที่เกิดขึ้นกับ สปอร์ติ้งลิสบอน ทำให้ผมเชื่อว่าสามารถประสบความสำเร็จในลีกไหนก็ได้ในโลกนี้